สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมจารย์เจ Maser Gamer คนเดิมแล้ววันนี้เราอยู่ในครูพิเศษจอมป่วนรีบรอนนะรีบรอนนะวันนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าผมได้เติมเงินเข้าไปจำนวนเยอะมากๆครับนี่ฮะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับผมนี่ครับ เติมไปทั้งหมด 4,500 เชลนั่นเองนะครับผมตอนนี้ผมเป็น VIP 10 แล้วนะฮะก็อีกนิดนึงจะเป็น VIP 11 แล้วนะครับคือต้องบอกไว้เลยนะครับว่า 4,500 หอยที่ผมเติมไปใครมันชวนมาตอนนี้เนี่ยปะโถยังเดี๋ยวก่อนนะครับก็คือจะเท่ากับเติม 3,000 บาทนะฮะ5 ครั้งนะฮะรวมเป็น 15,000 บาทนั่นเองนะครับผมเปย์เลยนะฮะเกมนี้เนี่ยเล่นแล้วมันจริงๆเล่นกับกายหงิดแล้วมันจริงๆนะฮะตอนนี้ก็เปย์ไปอีก 15,000 นะฮะแล้ววันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมจะมาจัดเต็มแน่นอนนะผมจะมาเร่งพลังสู้กับพี่ๆเขาหน่อยนะมาดูพลังกันหน่อยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยพี่ๆเขาพลังเท่าไหร่กันละตอนนี้ครับผมตกไปอยู่อันดับ 5 แล้วดูดิโอ้โห อันดับ 1 นี่แบบพลังเยอะมากอะโอ้โหแต่แบบพยายามจะเร่งพลังสู้นะตอนนี้เทพนภาก็อยู่ที่ 280,000 นะน่าจะ 300,000 วันนี้แหละผมคิดว่านะสิ่งที่ผมจะมาทำวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมจากที่จะมาเปนั่นเองนะฮะนี่ครับผมจะมาเปนี่เลยก็คือผมจะซื้อตั๋วสุ่มอ่ะเพราะว่าผมอยากที่จะจุติฮะจะจุติตัวละครนั่นเองนะครับผมนี่ครับ60 ตั๋ว600 หอยอันนี้ก็จำเป็นนะฮะใช้อัปเกรดตัวละครได้ครับ ซื้อไปเลย แล้วก็อันนี้นะอันนี้ก็จำเป็นเหมือนกันนะอัปเกรดตัวละครแล้วมันได้อันนี้ด้วยครับอันนี้ใช้ปลดล็อกไอ้ช่วยเหลือ นะฮะตัวละครช่วยเหลือมันทำให้ตัวละครเราอัพเพิ่มขั้นสูงขึ้นได้มากนะ อันนี้ก็จัดเลยนะ อันนี้ก็อุ้ยอันนี้ได้มา3อันเลยเหรอเอาดิครับผมโอ้โห แล้วก็อันนี้เป็นแพ็คอุปกรณ์เนาะใช้ตีบวกอุปกรณ์นะฮะจำเป็นนะจำเป็นแพ็คตีบวกอุปกรณ์ดีดี ของพวกนี้มันดีนะฮะตอนนี้โอ้โหแป๊บเดียวเหลือ 2,700แล้วก็มาซื้อผมจะมาซื้ออันนี้นะฮะก็คือเป็นตั๋วนั่นเองนะเป็นตั๋วสุ่ม เพราะว่ามันมีสิ่งที่ผมอยากได้อยู่นะ แล้วก็อันนี้อีก บอกเลยว่าจึงจึง สำหรับ2อันนี้เนี่ยผมจะยังไม่ซื้อนะเพราะว่ามันแบบ มันซื้อได้ตลอดอยู่แล้วนะแล้วก็ผมจะซื้ออันนี้ครับการ์ดเสริมนั่นเองนะเพราะว่าผมจะมาสุ่มหาการ์ดที่มัน option ดีๆนะ ที่มันแบบบวก critical บวก damage ที่มันแบบแรงๆฮะเพื่อจะมาเร่งพลังนั่นเองนะ โอเค ก็อันนี้เหมาให้หมดเลยนะฮะเอ้ยเดี๋ยวแป๊บเดียวหอยเราแบบลดลงเยอะมากอะ โอเคอันนี้ซื้อได้5ครั้งครับไม่ต้องแสดงอีกครับไม่ต้องแสดงอีกพี่จะซื้อพี่จะเปย์เข้าใจไหมน้องชายโอเคซื้อให้ครบไปเลยฮะทีนี้เนี่ยแพ็ครายวันครับแพ็ครายวันนี่ก็จำเป็นต้องซื้อนะเพราะว่ามันพวกได้เศษของแบบของค่อนข้างจำเป็นนะฮะเนี่ย คือของจำเป็นเยอะฮะ แล้วก็อันนี้เนี่ยถ้าเกิดจะซื้อก็ได้นะคือมันจะได้เขาเรียกว่าชิปข้อมูลเอามาอัพนั่นเองนะครับผมก็ถ้าเกิดใครที่เลเวลเท่าไหร่นี่แหละผมจำไม่ได้นะเนี่ยครับไอ้คลังข้อมูลตรงนี้มันจะเปิดนะแล้วเราก็สามารถเอามาอัพได้นะโอเค นี่ครับผมเราสามารถเลือกตัวละครแล้วก็เอามาอัพได้นะ เดี๋ยวผมอัพให้ซาวดะซึนะโยชิร่างหนึ่งไปเลยละกัน นี่ครับอัพไปเลย นะอัพทิ้งอัพขว้างไป โอเค โอ้โห โอ้โหดูของที่ผมได้มาสิครับแต่ว่าผมยังไม่กดรับนะข้าวปั้นเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวข้าวปั้นเก็บไว้ก่อนนะ โอเค เราจะเอาใช้ตอนที่เราจำเป็นจริงๆมา โอ้โห121นะครับผมนี่ครับตัวที่ผมอยากได้ครับซาวดะซึนะโยชิร่างอนาคตนะผมจะมาจุติครับ นะแล้วก็เบเฟกอร์นะครับก็2ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมเล็งเอาไว้ว่าจะจุตินั่นเอง ก็คือเราสามารถเลือกได้หรือเราจะสามารถเลือกที่กล่องนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยอยากได้ยามาโมโตะเท่าไหร่นะผมไม่ค่อยอินกับยามาโมโตะเท่าไหร่เนาะ โอเค เนี่ยครับคือในกล่องนี้เนี่ยมันมีไอเทมหลายอย่างที่ผมอยากได้มากๆครับ เดี๋ยวไม่ใช่กดดูไหนวะอ๋อนี่ไง นี่ครับ กล่องนี่ครับกล่องสิงโตนภาแล้วก็ไอเนี่ยกล่องสิงโตนภาคือผมอยากได้มากๆเลยนะหรือว่าแบบที่มันชื่อว่านัตสึใช่ไหมผมจำไม่ผิดอ่ะ คือมันดีมากนะแล้วก็เครื่องกำเนิดเอกพจน์นะฮะคืออันเนี้ยผมเคยเจอใน PVP แม่งโคตรโกงเลยนะฮะคือแบบ มันใช้ combo กับหลายตัวได้ดีมากๆอ่ะผมแนะนำเลยนะไอ้เครื่องกำเนิดเอกพจน์กับไอ้สิงโตเนี่ยโอเค มันถึงเวลาแล้วอ่ะ มันถึงเวลาแล้วที่เราจะมาสุ่มแต่ว่าไอ้2ตัวนี้ก็อยากได้จริงๆนะเนี่ยคือไอ้ของจุติยังไม่พร้อมแต่ก็สุ่มไปก่อนทีเผลอกดไปเลยครับผม อ๋อได้อะไรวะเนี่ย ได้ของไม่ค่อยดี10 ทีต่อเนื่องครับผมคุณผู้ชม ยังไงใส่ลุงขึ้นหรือเปล่า โอ้โหมาแบบนี้ไม่ work ดูทรงเลยว่าไม่ work โอ้โห
俺の剣は命を取るためじゃなく、
โอ้ โหยามาโมโตะล่างหนึ่ง
守るためにあんだ。
ปะโถเอ้ย โอ้โหโอ้ยกดรัวๆไปเลยละกัน <laughs> คุณผู้ชมครับคลิปนี้เนี่ยผมไปเป็น 15,000นะก็ยังไงผมขอสัก 5,000 ไลค์นะคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์ให้หน่อยนะครับคุณผู้ชมแฟนๆรีบอร์นทุกๆคนนะ ก็ช่วยกันนะคนละไม้คนละมือพี่เจจะได้มีตังค์มาเติมให้คุณผู้ชมได้ดูอีกไงล่ะ เฮ้ยโอ้ไอ้สเปลบีไอ้นักดาบหัวขาวผมไม่ค่อยอยากได้เลยอะต่อให้ตัวมันเก่งแค่ไหนคือเราไม่ค่อยอยากได้อะ โอ้โหข้ามไปเลยละกัน เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ ฮัลโหล GM สันสันโอ้ อะไรกันครับเนี่ยไอ้สเปลบีมา2รอบติดแล้วเนี่ย เฮ้ย ผมว่านะมันอาจจะเป็นบั๊กของ GM นะฮะ โอ้ไม่มีทรงไม่มีแสงอะไรเกิดขึ้น What มาอีกแล้วเหรอเฮ้ย ผมว่ามันแปลกๆว่ะเริ่มร้อนแล้วไง เริ่มร้อนแล้วไง มันมา3รอบติดเลยอะซาบะดะก็มานะเศษอันหนึ่งนะโอ้โห Are you kidding me dude ข้ามไปเลยแล้วกันครับไม่อยากจะลุ้นแล้ว เฮ้ยได้ซาบะดะร่างหนึ่งนะ โอเคได้อยู่นะเอาไปจุติได้ครับ ได้30เศษมา พลังของเทพเจ้า Oh my gosh Are you fucking kidding me bro อะไรเนี่ย ฮะ ไปเรียก GM มาคุยกับผมหน่อยผมไม่โอเค ผมไม่โอเคแล้วจังเฮ้ย เบเฟกอโอเคนะอันนี้โอเคเลย เอามาจุติได้ครับเนี่ยถ้าเกิดเราได้ปุ๊บไอ้ตรงนี้มันจะขึ้นมารับแล้วนะฮะถ้าเกิดได้2อันปุ๊บเราก็ต้องรอมันรีเนาะ ข้ามไปเลย โอ้ my god มันต้องจังสั้น นี่ไงของที่เรา mark เอาไว้ตรงกลางนะคือของที่เราอยากได้คือโอกาสมันจะออกเยอะเนาะ นี่ฮะก็คือเราต้องรอให้มันรีแล้วก็ไปเปิดวันอื่นต่อ เราก็ข้ามไหม ดูตัวเลขก่อน เฮ้ยโอ้โหได้ซาวาดากับเบเฟกอตัวละ25เศษ เฮ้ยเอามาจุติทั้งคู่เลย มาดิครับผม ก็มาดิครับ มาดิครับมาดิครับ ยังไงเอ้ย what the fuck man อีหยังเนี่ยโกคูเดเล่ <laughs> มือระเบิดของเรา มือระเบิดของ family ของเรายังไงล่ะ ข้ามไหม ข้ามไป เฮ้ยซาวดะมารัวๆนะฮะ ซาวดะนี่หาเศษง่ายนะ ถ้าเกิดผมเก็บได้ถึง100เศษเนี่ยผมสามารถจุติ ดาวที่2อะดาวฟ้าดาวที่2ได้ครับ ความรู้สึกมันมาว่ะรอบนี้เอ้ยคุณแลมโบ้ที่น่ารัก โอ้โหคุณแลมโบ้15 ปี เอาจริงคุณแลมโบ้15 ปีมันก็เก่งนะถ้าใครสาย PVP นี่ผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่ดีอีกตัวหนึ่งเลย นะแต่ส่วนตัวผมแบบเฮ้ยมันรู้ว่าเรากำลังสุ่มนะ โอเคเดี๋ยวผมกดรับ quest ก่อนนะฮะนี่ได้ตั๋วมาเพิ่มแล้วก็มันจะได้ตรงกิจกรรมด้วยนะไอ้พวกตั๋วที่เราสุ่มไปอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับว่า มีใครมีภารกิจที่ผมต้องทำอีกไหมเนี่ย นี่ไง กิจกรรมตรงนี้ครับเนี่ยเราสามารถมารับพวกตั๋วสุ่มฟรีตรงนี้ได้อีกนะฮะเราไปสามารถไปสุ่มเพิ่มได้นะอันนี้ก็จะเป็นการันตีของเจ้ายามาโมโตะเนาะ โอเคสุ่มต่ออีก19หูยแต่เพชรเราได้มี 30,000 เลยนะข้ามไปเลยละกันเฮ้ยสเปลบีโอ้โห166เศษแล้วไอ้นี่เกมบั๊กปะเนี่ย โอ้ ผมว่าเกมมันบั๊กว่ะ <laughs> ไม่ใช่แล้ว โอ้โห โอ้ยต้องสุ่มอย่างหลายทีเนี่ยกว่าจะได้โบนัสเพิ่มเนี่ย เฮ้ย คือผมรู้สึกว่าผมเนี่ยยังสุ่มไม่สุดอ่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อนะตอนนี้คือเพชรผมเนี่ยมี 35,000 นะ คือเพชรเราก็มีค่อนข้างเยอะอยู่นะตอนเนี้ยเดี๋ยวเราซื้อเลยใช้ทีละ 2,400 เองนะเรายังสุ่มได้อีกหลายครั้งครับผม มา ขอของดีๆอ่ะอยากได้สิงโตอ่ะอยากได้สิงโตนภาโอ้คนแลมโบ้ที่น่ารักอีกแล้ว สิงโตนภาต้องมาแล้วนะจริงๆ สิงโตนภา สิงโตนภาของลูกพ่อ มาให้ซาวดะซึนะโยชิ จะเอ้ยเบลเฟกอ ไม่เป็นไรเก็บไว้ครับผม เดี๋ยวจุติมันได้หลายรอบไปเลยนะฮะมาซื้อไป2รอบเลยเผื่อไว้นะ มา ข้ามไปเลย ยังไงโอ้ได้เศษซาวดะโอเคไม่ได้แย่ครับผม ไปครับไปด้วยความว่องไวแล้วครับผมหัวมันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้อง Google Chrome Google Chrome กินสเปคนะรู้ตัวเปล่าใครพิมพ์อะไรมาเนี่ยดีครับจารย์เจเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวตอบ ตอนนี้แบบกำลังอารมณ์มา กำลังมายังไง จะเอ้ยโอ้คุณแลมโบ้ที่น่ารักอีกแล้วเฮ้ยอะไรก็หยุดผมไม่อยู่แล้วตอนเนี้ยมันเคี้ยวไปแบบ non-stop แบบว่า non-stop หรือเศษซาวดะ แป๊บนึงขอรับอันนี้ก่อน โอ้สุ่มไปสุ่มมาเนี่ยแบบ เอานะเพราะว่าเศษพวกนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ในอนาคตนะสุ่มมาเยอะๆเลยไม่เป็นไร ใช้จุติได้เฮ้ยเฮ้ยเครื่องกำเนิดเอกภพโอ้ my god โอ้ my god นี่แหละสิ่งที่ผมตามหาเฮ้ย ได้พร้อมกับเศษซาวดะซึนะโยชิร่างอนาคตเลยเหรอเฮ้ยนี่ผมจุติได้แล้วนะเนี่ย เฮ้ยซาวดะผมจุติเป็นดาวที่6ได้แล้วนะคุณผู้ชมคือปกติมันอัพได้5ดาวใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราจุติเนี่ยไอ้ดาวข้างหน้าเนี่ยดาวแรกเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้านะเนี่ยผมสามารถจุติได้แต่ผมขาดอันนี้หินสีรุ้ง
俺の防護はみんなを守るために生まれてきたんだ。
เฮ้ยอีก7อันนะผมสามารถจุติโอ้โห
みんなが楽しい日常に戻れる
เอาเด้ซาวดะผมอ่ะเข้มๆอ่ะซาวดะซึนะโยชิอ่ะ
か。
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมสามารถซื้ออะไรได้อีกวะ คือไอ้เศษ หินสีรุ้งอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีขายอยู่นะฮะคุณผู้ชมแต่ผมขอหาก่อนนะ หินสีรุ้งใช่ไหม หรือว่ามันอยู่ในอันนี้เปล่าวะ เดี๋ยวผมขอไล่ดูก่อนอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นพวก ของที่ไว้มอบให้ตัวละคร นี่ไงหินสีรุ้ง คือมันค่อนข้างราคาแพงนะคือมันต้องใช้แต้มในการ PVP ซื้อนะฮะ ก็วันหนึ่งน่าจะซื้อได้ประมาณ1ชิ้นน่ะโอ้โหก็ต้องรอไปอีกหลายวัน โอ้โถนี่แหละครับเราสามารถปั๊มของได้นะตรงนี้ครับ เนี่ยตรงนี้เราสามารถปั๊มของได้ถ้าเกิดเราเจอของไม่ถูกใจแล้วก็ refresh นะถ้าเราอยากได้เราก็ซื้อเนี่ยฮะ นี่ครับน้องๆแบบน้องๆไม่ต้องสงสัยนะทำไมพวกแบบ เติมเยอะๆเนี่ยเลเวลตัวละครสูงนะนี่ครับ เขามาซื้อตรงนี้กันนะ <laughs> คือของมันจะมีให้อัพเรื่อยๆนะของมันจะมีให้อัพเรื่อยๆเลยถ้าเกิดเรามาซื้อตรงเนี้ยแต่ว่าเราก็ต้องมีเพชรเยอะพอสมควรนะโอเคผมซื้ออันนี้แล้วก็ซื้อกล่องเมคานะไว้อัพให้ ฮิบารินะฮะ โอเคอันนี้พลังของเมคาซื้อครับผมตุนไว้ให้ฮิบาริในอนาคตนะ โอเคเฮ้ย พี่ลุน ซื้ออันนี้ดีกว่านะพานะฮะ ไปต่อครับผม <laughs> เปอยู่ดีๆก็มาซื้อของโชว์น้องๆซะงั้นพลังแห่งอรุณซื้อไว้ก่อนแล้วกันนะเผื่อได้ใช้ในอนาคตนะฮะอันนี้ก็ใช้อัพได้ครับ กล่องนภาครับผมดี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 ซื้ออันนี้ไว้อัพตัวละครนะไม่ใช่ไปอัพการ์ดไอ้บ้า กล่องเมคากล่องเมคาซื้อครับผมกล่องเมคาไว้อัพให้ฮิบาริของผมนี่ครับซื้อตั๋ว EXP <laughs> ช้อปปิ้งเพลินๆนะครับผมน้องๆบอกอะไรกันครับเนี่ย วายุ โอเควายุก็ซื้อได้นะเพราะว่าเอาไปอัพให้เจ้าเบเฟกอร์นะ จริงๆมันไม่ควรชื่อเบเฟกอร์นะมันควรชื่อว่าเบเฟกอตเพราะว่าตัวละครแม่งเก่งจัดเลยต้องให้มันเป็น god นะฮะ โอเค ฮิบาริซื้อไหมเศษไปซื้อหน่อยแล้วกันฮิบาริ <laughs> โอเค ซื้อของช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้พลังผมเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 238,000 นะเพิ่มขึ้นมาประมาณ 5,000 นะจากต้นคลิปเนี่ยแต่อันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 อันดับ 4 เนี่ยแบบ คะแนนทิ้งห่างไปไกลมากเลย เขาต้องมีเทคนิคของเขาเดี๋ยวไปถามกายหงิดก่อนทำยังไงให้พลังขึ้นเยอะๆนะฮะ แล้วก็เฮ้ยเดี๋ยววันนี้เรา PVP กันหน่อยไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะนี่ครับ เชลผมเหลือประมาณ 1,000 นะหอยอ่ะก็จะเก็บไปใช้ในอนาคตนะฮะเอาไปทำคลิปหน้าๆนะให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับ มาเดี๋ยวเรามา PVP กันคือ PVP เนี่ยผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่าวันนี้ผมเล่นในคอมนะเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมว่าผมต้องไปใส่อุปกรณ์ใหม่ก่อน ใส่อุปกรณ์ใหม่ให้เจ้า เบเฟกอร์ของเรานะ แป๊บนึงนะเบเฟกอร์อยู่ไหนนี่ไง แล้วก็อาวุธกล่องนะครับคือปกติผมใช้เครื่องยิงน้ำแข็งนะคือจริงๆเครื่องยิงน้ำแข็งมันก็ดีนะมันใช้แบบหยุดการเคลื่อนไหวศัตรูได้แต่ว่า เครื่องกำเนิดเอกพจน์มันก็ดีมากๆนะครับผมมันก็ดีมากๆเหมือนกันคือมันทำ damage ที่ค่อนข้างแรงอ่ะ แล้วมันแบบ stun นานมากอ่ะ แล้วก็ให้ซาวาดะซึนะโยชิของผมนะฮะ จากปกติผมใช้อุปกรณ์ยั่วโมโหเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นเครื่องยิงน้ำแข็งนะไอ้กดผิด เปลี่ยนเป็นเครื่อง ยิงน้ำแข็งไม่ใช่ควบคุมน้ำควบคุมน้ำก็คือมันจะทำให้แบบเหมือนเดินเดิน slow เฉยๆนะ นี่ครับเครื่องยิงน้ำแข็งเลยคือมันแบบจะติด stun อะคือมันดีมากอะ คือมันจะทำให้แบบติด stun ไปแป๊บหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมา PVP กันนะครับผมซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเนี่ยว่าวันนี้ผมเล่นในคอมนะ แล้วก็ผมต่อจอยเล่นนะฮะเพราะว่าแบบ คือเล่นในมือถือแล้วภาพมันไม่เต็มจอไงเรามาอัดให้คุณผู้ชมดูแล้วคุณผู้ชมอาจจะแบบ เห็นแบบมันไม่ได้อรรถรสนะก็เลยเดี๋ยววันนี้มาลอง PVP แล้วต่อจอยเล่นดูนะว่าจะเป็นยังไง <laughs> จะยับหรือเปล่า โอเคหาห้องนานนะเนี่ยแรงผมก็ไม่ได้เยอะนะโอเคนี่ครับผมถ้าเกิดเราหาศัตรูไม่เจอนะภายใน40วิมันจะสุ่มบอทมาให้นะฮะ มาครับบอทก็บอทดิโอ้โหดูดิดาวผมว่าจุติมา2ตัวแล้วสึนะร่างหนึ่งกับสึนะไม่ใช่เด็กกับเบลเฟกอนะ เบลเฟกอสดิโอ้โหดูดิจุติมาทั้ง2ตัวเลยคือตอนเนี้ยทั้ง3ตัวอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็พร้อมจุติแล้วนะแต่ว่าขาดหิน4ลุงมา combo มาผมอาจจะ combo แบบอ่องๆหน่อยเพราะว่าผมแบบ ต่อจอย เอาไปค้างอยู่ข้างบนอะโถเอ้ยอ่องเลยจังหวะนี้อ่องเลยก็ถ้าเกิดเราได้เจอกับบอทเนี่ยก็ถือว่าเราได้ปั๊มแต้มนะ คือแบบถือว่าเราได้ปั๊มแต้มโอ้โหแม่งเอ้ย combo ผิดพลาด combo ผิดจังหวะไปหมดไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ดูดิดูมันยิงดิเบลเฟกอร์คือแบบยิงน่าเกลียดมากแล้วดู combo กับเครื่องกำเนิดเอกพจน์อ่ะคือมันทำ damage เหมือนแบบคูณ2คูณ3อ่ะคุณผู้ชม คือแบบน่าเกลียดเดินหลบก่อนละกันยังไงจะเอาเหรอจะเอาเหรอฮะเจ้ามือระเบิดมานี่ดิ นี่ดูการ combo เบลเฟกอร์โคตรแรงคือยิงแป๊บเดียวอ่ะคือยิงแป๊บเดียวคือลดไปครึ่งหลอดแล้วอ่ะเดินหลบก่อนนะเดินหลบก่อนแล้วก็ยิงสดงดเชื่อเบื่อทวงไปมาแล้วก็ ulti ไปเลยโอ้โหดูคิขึ้นแบบดอกเป็นหมื่นเป็นหมื่นเป็นหมื่นโอเคเปลี่ยนตัวบ้างเปลี่ยนตัวบ้าง combo บ้าง combo คอมจอยรีจอยซันซิลหน่อยละกันมาดิสึนะร่างอนาคตเราก็ไม่ธรรมดา มาดิเฮ้ยเบลเฟกอร์มันเอาเบลเฟกอร์มันเอาเบลเฟกอร์เอาบอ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 ศูนย์เอาบอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นนี่เนี่ยโอ้ยมัน ulti ulti เหรอ ulti มา ulti มาทำไมให้อายบ้านนาเหรอนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา คือถ้าเกิดตีไปเรื่อยๆด้วยมันจะติดสถานะเลือดไหลด้วยนะ โอ้โหโอ้โหดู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 สิ่งของเอ้ยแต่ว่ามันติดสถานะอมตะนะเพราะว่าแบบเราตีให้แถบโจมตีมันเต็ม100นะมันก็จะแบบติดสถานะอมตะแป๊บหนึ่งนะ ยิ่ง damage เราแรงไอ้แถบถูกโจมตีมันก็จะขึ้นเร็วแล้วผมก็ X Burner ไปเลยยังไงล่ะ ซาวดะซึนะโยชิพี่ก็ไม่ธรรมดา combo ผิดจังหวะอีกแล้วเจเฮ้ยมั่วละมาจังหวะนี้สาวยับผมไม่สนอะผมสาวยับละ กดไม่ถนัดเลยเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวฝึกก่อนนะเดี๋ยวฝึกเล่นจอยโหดๆนะเดี๋ยวเจอกันมาดิ มาดิคือบางทีอ่ะตอนที่เรา combo ไปข้างๆหน้าจอใช่ไหมคือบางทีถ้าเกิดเราเล่นในมือถืออ่ะคือนิ้วมันบังนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมเป็นเหมือนกันไหมถ้าเกิดใครเป็นเหมือนผมเนี่ยพิมพ์บอกหน่อยนะคือเวลาที่เรา combo ไปที่ข้างๆหน้าจอแล้วแบบนิ้วมันบังนะเวลาเรากดตีอยู่นิ้วเราไปกดโดน dash ก็มีนะ คือบางทีมันแบบมันค่อนข้างแบบเสียอารมณ์อ่ะ แบบเรา combo อยู่ดีๆเรานิ้วมันบังแล้วมันแบบทำให้จังหวะ combo เราเสีย มา เดี๋ยวเรากดหาอีกรอบหนึ่งนะอยากเจอคนที่เป็นคนเล่นจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดเป็นคนเล่นจริงๆเนี่ยก็จะมี step การ dash step การ combo ที่แบบต่างจาก bot นะเพราะว่า bot มันจะไม่ dash นะเวลาที่มันโดน combo ลอยเนี่ย <coughs> โอ้ยพูดเยอะเจ็บคอ <coughs> น้องๆครับพี่เจไอพี่เจไม่ได้เป็นโควิดนะ <coughs> ก็คือจะสังเกตว่า bot ไม่ bot ก็คือเวลาที่โดน combo เนี่ยคนจะ dash หลบนะฮะ dash หลบเวลาที่ลอยอยู่บนฟ้าแต่ว่า bot เฮ้ยรอบนี้เจอคนเยเตอร์ เอาล่ะโอ้โห เขาใช้ฮิบาริเคียวยะที่น่ารักของผมด้วย เอาดิมาดิเดี๋ยวเจอทีมผมอะ ทีมผมจุติ2ตัวนะครับ5ดาว5ดาว3ตัวจุติ2ไม่ได้จะข่มนะคุณเยเตอร์ มา เจอกันหน่อย นี่มีโยกมีโยกเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็นใจเย็นโอ้ยไอ้หนุ่มสาวยับเลย ยังไง ฟอร์ดไว้ก่อนฟอร์ดไว้ก่อนไม่โดนยังเอาโดนเฉยเลยยังไง ยังไงยังไง อันน่ะเดินหลบเดินหลบมันต้องมีชั้นเชิงนะถ้าคนเล่นจะเป็นชั้นเชิงอย่างนี้นะ เอ้าเอ้ยสวยเอ้าทำไมตัวไม่กระเด็นตามมาล่ะเอาต่อยคนละล็อกแล้วเอาละเอาละสวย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  เอาเด้ combo คอมจอยเอามาดิมาดิ มาดิเจอเบลเฟกอนหน่อยไหมรู้จักเบลเฟกอสไหมเอ้ามือไปโดนอ๋อมือไปโดนปุ่ม dash มาไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่มือไปโดนปุ่ม dash ก็อย่าไปสนใจ เดี๋ยวอ๋อโอ้จะกดเครื่องกำเนิดเอกพจน์ซะหน่อยอ้าวแล้วก็โดน combo ยาวๆ เฮ้ย พี่ฮิบาริอ๋อเฮียเฮียอย่าทำค่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไงเล่ามาดิมาดิมาดิ มาดิโอ้ยหันหน้าผิดทางมา โอ้ยโอ้ยอึดอัดอึดอัดมาดิมาดิ นี่ไงเครื่องกำเนิดเอกพจน์ไปแล้วโอ้ย โดน combo อีกคือผมจะเล่นอองอองต้องขออภัยด้วยนะอองจริงว่ะตาเนี่ยกูเอาดิมาดิมาอยู่ล็อกเดียวกันหน่อยมามาอ่ะมา ulti ไปเลยละกันโอ้โห โคตรแรงโคตรแรง โอ้ยเอ็กซาเบอร์เนอร์กระโดดหลบออกมาก่อนโดดหลบมาก่อนเอาโดนได้ยังไง คือต้องบอกว่ามันจะมีจังหวะปิงปิงนิดนึงนะ โอ้ยโอ้ยโดนซ้อมฉันโดนซ้อมแล้วเธอโอ้ยเฮีย ฮิบาริ ผมจะไม่เปลี่ยนตัว ผมจะไม่เปลี่ยนตัวผมจะเอาเบเฟกองผมสู้ตาย มาดิเฮียฮิบาริมาเฮียมาดิ มาดิเฮียมาดิเฮียเฮียซีเอาบอเฮียซีเอาบอเฮียรู้ไหมของพี่แรงของพี่แหงเอาโดน โอ้ยโดนหลบทัน ไม่เปลี่ยนตัวก็ตายสิได้เวลาเอาจริงแล้วได้เวลาเอาจริงแล้วมาดิมาดิมาดิ เบเฟกอเบเฟกอ เบเฟกอต้องเจอ ulti แบบระยะประชิดมาดิ ลอยขึ้นไปบนฟ้าตกเอ้ามันไม่ต่อ combo ให้วะบางที ตัวมันกระพริบหรอ ดูมันยิงดูมันยิงนี่ขนาดซึนะผมแบบเลือด150,000 160,000แล้วเนี่ยดูมันยิงเลือดลดไหลเป็นสายน้ำเป็นสายโลหิต เอากดผิด ฮิวก่อน โดนฟอส ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไหวผมไหวนี่ไง ยัดหน้าไปก่อน สวยงาม คือจริงๆ step คนนี้ค่อนข้างดีนะ แต่ว่าแบบเราแบบของเราแน่นกว่าไง <laughs> ของเราแน่นกว่าเราก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับผมสวย สวยจบไปด้วยสวยนะครับผมก็ วันนี้นะฮะได้อะไรมาอีกเนี่ยอ๋อได้เงินได้เพชรนะฮะได้เพชรกับเงินมาแล้วก็สำเร็จ quest ครับผม กดรับ quest ด้วยความสวยงามนะฮะ เหลืออะไรอีกไหมอ่ะ ก็สำหรับวันนี้นะผมก็มีของมาแจกเหมือนเดิมนะฮะนั่นก็คือ Fans Token นั่นเองนะครับผมก็คลิปนี้เนี่ยจะเอาไว้ข้างหลังหน่อยละกันเนาะเพราะว่าแบบเอาไว้ช่วงแรกๆแล้วแบบบางทีคนอาจจะไม่ได้ดูต่อเนาะผมก็เลยแอบเอาไว้ข้างหลังสำหรับคนที่ดูจนจบดีกว่าเนาะก็สำหรับใครที่ได้ไปต้องรีบสแกนนะเพราะว่าช้าหมดอดนะครับผมสำหรับ fan token นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยขอบคุณทุกๆคนมากๆที่เข้ามารับชมนะครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ถ้าชอบยังไงคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมอยากให้พี่ไปสู้กับพี่กายหรือว่าไงบอกได้นะครับสำหรับวันนี้ลาทุกๆคนไปเพียงนี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย